สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครในเรื่องวันพีชนะว่า ตัวละครไหนบ้างในเรื่องวันพีชที่เวลาปกติ พวกเขานั้นก็มักจะทำตัวติงตองหรือว่าทำตัวเฮฮาสนุกสนานเรื่อยไป แต่ว่าเมื่อเวลาโกรธหรือว่าเอาจริงคนพวกนี้นั้นก็จะน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่ว่าตัวละครในเรื่องวันพีชนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่า มันมีตัวละครที่ติงตองแล้วก็งี่เง่าอยู่เยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างมานะว่า ตัวละครที่ติงตองแต่เวลาโกรธนั้นน่ากลัวนั้นมีใครบ้าง โดยตัวละครแรกที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือลูฟี่ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ต่อสู้ ในเวลาปกติลูฟี่เนี่ยก็จะติงตองแล้วก็งี่เง่าเป็นอย่างมาก และผมก็ขอเหมารวมเอ็นและก็ซาโบไปด้วยเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าทั้ง3พี่น้องเอ็นลูฟี่และก็ซาโบ ทั้ง3คนนี้ก็มีนิสัยเหมือนกันนั่นคือติงตองเหมือนกันหมด และยิ่งเวลาที่3คนนี้นั้นอยู่รวมกัน ความติงตองของทั้ง3คนนี้ก็จะยิ่งทวีคูณ แต่ว่าเมื่อเวลาที่ลูฟี่เอ็นและก็ซาโบนั้นโกรธ พวกเขาในเวลาที่โกรธหรือว่าจริงจังก็จะมีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราก็จะเห็นนะว่าอย่างลูฟี่ เวลาปกติกับเวลาที่เขานั้นโกรธหรือว่าเอาจริง ลูฟี่เนี่ยก็จะมีท่าทางที่ไม่เหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นคนละคน เพราะฉะนั้นตัวละครกลุ่มแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือสามพี่น้องเอ็นลูฟี่และก็ซาโบ และตัวละครต่อมานั่นคือแชง ซึ่งแชงในเวลาปกติเขาก็มักจะเฮฮา และก็มักจะจัดงานฉลองแล้วกินเหล้ากับพรรคพวกอยู่บ่อยๆ แต่ว่าในเวลาที่แชงนั้นโกรธหรือว่าพรรคพวกของเขานั้นถูกทำร้าย แชงนั้นก็เหมือนกับว่าจะกลายเป็นหนึ่งคน ซึ่งในตอนนั้นแชงนั้นก็จะมีใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก และเมื่อบวกกับความสามารถและก็ฝีมือของแชง ก็เรียกได้ว่าทางที่ดีนั้นไม่ควรจะทำให้แชงนั้นโกรธจะดีกว่า และตัวละครต่อมานั่นคือบาโทโลมิโอ ซึ่งบาโทโลมิโอนี่ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นติ่งลูฟี่ แล้วก็เป็นติ่งกลุ่มหมวกฟางที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับตัวยง ซึ่งบาโทเวลาที่เจอกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ติงตองไปเลยนะฮะ เพราะว่าความที่พวกเขานั้นชื่นชอบกลุ่มหมวกฟางเป็นอย่างมาก เพียงแค่จะสบตาบาโทนั้นยังไม่สามารถทำได้เลย แต่ว่าเมื่อถึงเวลาในการต่อสู้บาโทโลมิโอนั้นก็จะเป็นคนที่น่ากลัวเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าด้วยความสามารถของบาเรียในตอนนี้ เราก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าจะมีใครสามารถทำลายพลังของบาเรียของเขาได้ เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถในการต่อสู้ของบาโทโลมิโอ มันก็เลยทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งคนที่น่ากลัวในเวลาต่อสู้นะฮะ และตัวละครต่อมานั่นคือโคสกิโอเด้ง ซึ่งโอเด้งในเวลาปกติเขานั้นก็ทำตัวงี่เง่าแล้วก็ติงตอง ไม่ว่าจะเป็นการไปกินโอเด้งในงานศพ การก่อเรื่องไปทั่ววาโนะหรือแม้กระทั่งการออกเรือ แต่ว่าตัวเองนั้นก็ไม่มีความสามารถในการเดินเรือก็เลยเกือบตายมาหลายครั้ง แต่ว่าความสามารถในการต่อสู้ของโอเด้งนั่นก็เป็นของจริง เพราะว่าโคสกิโอเด้งนั่นก็เป็นหนึ่งในคนที่เดินทางไปราฟเทลมาแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นจนถึงทุกวันนี้ คนที่สามารถสร้างแผลเป็นให้กับไคโดได้นั่นคือโคสกิโอเด้งนะฮะ และต่อมานั่นก็คือราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ ซึ่งโรเจอร์ถ้าเกิดจะให้พูดกันตามตรงตัวละครตัวนี้ ก็จะมีความเหมือนกับตัวละครของลูฟี่เป็นอย่างมาก เพราะว่าในตอนที่เขานั้นไม่ได้ต่อสู้เขานั้นก็จะติงตองแล้วก็งี่เง่าไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าด้วยความสามารถในการต่อสู้ของโรเจอร์ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่า เขานั้นมีพลังในการต่อสู้ที่สูงมาก และเขานั้นยังเป็นคนที่สามารถพิชิตแกรนด์ไลน์แล้วก็ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดในที่สุด เพราะฉะนั้นตัวละครของโรเจอร์นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ากลัวเป็นอย่างมากนะฮะ และตัวละครต่อมานั่นคือคู่ปรับแล้วก็เพื่อนของโรเจอร์ตลอดกาลนั่นคือมังกี้ดีกราฟ ซึ่งกราฟในเวลาปกตินี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเขาเป็นคนเฮฮาแล้วก็เชงไปเรื่อย แถมยังชอบหลับตลอดเวลาโดยที่ไม่เลือกสถานที่อีกด้วยนะฮะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเห็นแบบนี้ก็ตามเวลาที่กราฟนั้นเอาจริง กราฟนั้นก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมาก ซึ่งในอดีตนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่กอดวาเล่ที่กราฟและก็โรเจอร์นั้นได้ร่วมมือกันจัดการล็อกดีซีเบก และในเหตุการณ์นั้นกราฟนั้นก็ถูกเรียกนะว่าวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ และตัวละครต่อมานั้นคือตัวฮาประจำภาควาโนะควีนภัยแห่งโรคระบาด ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวฮาประจำภาคนะฮะ เพราะว่าขนาดตอนเขาเต้นแล้วก็ร้องเพลงนั้นยังบอกเลยนะว่า ที่เขานั้นไม่อยากผอมนั้นก็เพราะว่าเดี๋ยวเขานั้นจะดูดีเกินไป แล้วก็ยังมีเรื่องราวฉากตกใจต่างๆนะฮะ ที่ควีนนั้นได้แสดงสีหน้าออกมาให้เราฮากันอีกด้วย แต่ว่าเมื่อเวลาที่ควีนนั้นต่อสู้แล้วก็เอาจริง เขานั้นก็จะกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ที่มีพลังของไซบอร์กในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นควีนก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ติงต๊องเหมือนกันนะฮะ และตัวละครสุดท้ายนี่คือคูซัน โดยคูซันในเวลาปกติเขานั้นก็มักจะแอบงีบ หรือแม้กระทั่งการปั่นจักรยานกลางทะเล ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคูซันนั้นทำทำไม แต่ว่าเมื่อถึงเวลาการต่อสู้นั่นก็อย่างที่รู้กันนี่นะว่า คูซันนั้นมีความสามารถและก็พลังผลปีศาจได้โกงขนาดไหน และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมยกมานะฮะ ว่าในเรื่องวันพีชมีตัวละครไหนบ้างที่เวลาปกติพวกเขานั้นติงต๊อง แต่ว่าเวลาที่พวกเขาโกรธหรือว่าเอาจริง ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความเก่งแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรา ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ